สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหุ้นไต้หวันนะครับประจำวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับไต้หวันประเดิมมาไม่สวยครับเมื่อวานเด่นไม่มาเมื่อวานเด่นไม่มาต้องขออภัยครับขออภัย ก็รุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับขอประทานโทษครับยังไม่ทันค่ำเลย <laughs> ลุ้นกันต่อเช้านี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ <laughs> ขอประทานโทษเมาหมัด <laughs> เมาหมัด ทำไปได้นะ เช้านี้เด่นสุด4ครับมีโมรูร่าง4หน้ามีหน้ามาครับ4อะไรดี4อะไรดีแป๊บนึงครับ3467ครับ3467 5487ครับ5487 3467 5487แล้วก็84ครับ94ไอ้2ตัวนี้ไม่ใช่คู่กันนะครับถ้าอยากได้คู่กันไปจับตามตารางดูเนาะ100มัด8ครับ100มัด8เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล99ติด99ไป1หางครับติด99ไป1หาง เนาะ ก็6หางครึ่งครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับไต้หวันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับอย่าลืมครับผมจับที่บวกนะครับถ้าลงลบก็เบาๆนะครับ เมื่อเช้ามันเปิดที่84423เปิดลบครับแต่ตอนนี้ณขณะคิดมันขึ้นบวกนะครับโอกาสที่เบิ้ลเปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลเป็นไปได้คือติด99ไป1หางแล้วกันเนาะผมไม่พิมพ์แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไต้หวันครับออกผลเที่ยง34 นาทีโดยประมาณครับสวัสดีครับผม